ส่งไม่ได้
เก็บต่ออยู่เออ
ยังไงเอเดนตีได้
ไอเอ็มเมาจริง
เอ็มไม่เมา เอ็มไม่เมาใช่ไหมเอ็ม เอ็มไม่เมาใช่ไหมเอ็ม เอ็มไม่เมาใช่ไหม
ไม่มาครับ
เออน่ะพี่เจนี่เอ็มไม่เมา
ถ้า
เออ
ถ้าเครื่องเสียงถึงมันมันน่าจะ
กินก่อน กินกินตั้งแต่อยู่นู่นนะสองหลัง
เฮ้ยแค่สองลังเอ็ม
มึงกินเป็นลังเลยเหรอ
แค่สองลังนะสาขวดแก้วเดียวเอง
กลับมาแน่
เอ็มนะสา
กินไปสองหลัง
มึงกินเป็นลังเลยเหรอ
แก้วเดียวเอง
ไอ้กูกินแค่น้ำนี่กูก็เมาพอละ
แก้วเดียวเอง แก้วเดียวเองไม่เห็นจะเมาเลย
จุกใจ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 
เอ็มมันจังไงหรอหนามันคืออย่าง
ทำไม
หน้าตายมันหน้าตายเอ็มมันหน้าตาย น่ะเห็นไหมแก้วเดียวเอง
มันมีแบบ
เอ็มเอาจมูกหน่อยดิเอ็ม
จริงๆไหม
เอาจมูกหน่อยดิ
มันหนาหนามันคืออย่างหนักจดนี่นะ
เอ็มเอาจมูกแล้ว
เอ็มเอาจมูกเลยเอ็มเอ็มอีกรอบเอ็มเน้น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 เออ
มึงเดี๋ยวมันท่าอะไรเนี่ย
อ้าว ไม่รู้จัก
เออเอ็ม
วัยรุ่นขอเต้นกันอย่างนี้
เอ็มจัด เออว่ะ เอ็มจัดเอ็มจัด
เจ็บชอบ
เอาไม่เด้เอ็ม
เอ็มจัดเอ็มจัดอี
กูเต้นกูว่าเหมือนนะแต่มึงมึงเต้นเนี่ย
เนี่ยไม่ไม่รู้จัก จะส่งไม่ได้
เออ
อยู่ที่ห้อง
กูรู้แล้วว่าทำไมมึงไม่มีเมียสักที
ใจ ช่วยไป
นี่แหละ ต้องดูแลพวกป้าๆอย่างนี้แหละ
ได้อยู่
เอ็มเอาเอาบนเอาจมูกดิ
เอ็มเน้นๆ แก้มปองๆเอ็มแก้มปองๆแก้มปองๆเอ้
อิ๊
ย
วแย่งกันแล้วเว้ยกูว่า ตั้งแต่พรุ่งอะตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเนี่ยคือแบบ
เดี๋ยวผมจะเอาออกหูให้ดู
กูไม่เอาบุหรี่ปากมาเลย
เดี๋ยวจะเอาออกหูให้ดู
เอาสิ
อ๋ออย่ามาแย่งบุหรี่กูนะ
เอาสิก่อนรออยู่
จุกใจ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 
มันจะให้ออกหู
เอาไหม
ไม่ออก
เอาลุกออกฟังนี่บ่แม่นบ่
ไม่ออก บอกก้อนหายไปไหนก้อนก้อนอายเขาว่าก้อนก็สู้แอมไม่ได้ โชกโชกเต็มที่โชกเต็ม
ก็อ่อนว่ะ
เออกดอ่อนอะ
อ่อนน่ะ
อะไรวะ
เทรนมาเป็นชั่วโมงแล้วไม่ได้เรื่องเลย ไม่รู้ มันไม่รู้ ก็ก็เอาใหม่ออกหู
เอาหูเหรอ
อ้าวก็เมื่อกี้บอกจะออกหูไง
โอ้เอาผมไม่ต้องปิดนี่หมดเลยนะ
มือเอาให้ออกปากออกจมูกมึงก่อน
เอาดิ เอาดี
มันเจ็บนะ มันทรมานตัวเองนะ
เออ เออทำมันได้ไงบอกแก้มปองปองบอกให้เอาแก้มปองปอง
ให้สาเด้ให้สาเด้
อ้าวเอาแก้มป่องๆอ้วคนมีแก้มอยู่แล้ว
อื้อหือ
เด็กหมดปะวะ
โอ้โหเปลี่ยนหมด เอายิ้ม
เจ๋งว่ะ
ดูไปกินแก้วอะเอ้า
คนเยอะจังเลยว่ะ
ลินในแก้ว มึงเป็นคนลินเนา
เหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ลิ้นให้มันหมดเลยอ่ะ
เออเทใส่แก้วอะเทใส่แก้วให้หมดนะ
เออนั่นแหละ มามาเก็บขวดแล้วก็จบ
เออ เอามา
แยกย้ายกันไปนอน
เอาน้ำแข็งไหม
เอามานี่เอามานี่ก่อนเอามานี่เอามานี่ขวดเอาขวดมานี่เอาถือปากไป
ต้องนะ เอานะ